ปิดถนนตอนนี้ช้างลงสู่ถนนได้ไปที่เรียบร้อยแล้วครับปิดถนนครับแจ้งทุกท่านให้ปิดถนนครับ
ไปไปไปสายไป สายไป สาย
ไปไป แม่สร้อยแม่สร้อย ไปไปอย่าไปอย่าลงอย่าลงอย่าลง อย่าลง อย่าลงอย่าลง อย่าลงอย่าลงแม่สร้อยไปไป ไปไปไป ไปตามถนน ไปตามถนนแม่ไปตามถนน เขาจะเข้าป่าเหมือนเดิมไปตามถนนนะแม่ไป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 ตามลูกๆไปนู่นลูกไปรอแล้วไปไปครับไปครับผมขอบคุณขอบคุณแม่ ไปจ้าไปอ่ะเบาๆเราพูดดีๆกับเขา
พี่ต้อมข้างหน้าพี่ต้อม
พี่ต้อมเดินเดินหน้าเลย ช้างไปแล้วช้างไปแล้ว
โอ้แม่แม่น่าโดนยิกเบาๆไปเลย
เลยแม่ไปแล้วแม่ไปแล้ว ผ่านผ่านผ่าน โอ้รอนานเลยเกือบชั่วโมง ลูกรอนานแล้ว แม่สร้อยนะครับที่เดินไปข้างหน้านะครับ กึ่งวิ่งเลยกึ่งวิ่งเลยตามลูกไม่ทัน มัวแต่ไปช้อปปิ้งอยู่โอ้ยแม่ หิวหิว วิ่งเลย แม่หิวแม่หิว
โอ้ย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 
เอาเลยเอาเลย ไม่ต้องบี้มาก <laughs> ไปเรื่อยๆ โอ้โหไวมากเลยครับ
เดี๋ยวไปได้